สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาทอดอกไก่ มีอกไก่หนึ่งอกนะ แต่มันอกใหญ่ แล้วก็มีอันเครื่องปรุงก็มีซอสหอยนิดนึง ซีอิ๊วขาวนิดนึง ผงปรุงรส แล้วก็ผงชูรสนิดนึง แค่นั้นนะเจ้า ป้าดาวจะทอดแบบบ่ใส่แป้งเนาะ ทอดแบบธรรมดาเจ้าบ่ใส่แป้งเจ้า ไปเจ้าเขาไปทอดกันเนาะ ทอดทีเดียวเลยเจ้า ตัดเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะ ทอดอกไก่หำนะเจ้า ทอดแบบบ่ใส่แป้งเนาะ ทอดอกไก่ค่ะ ทอดไม่ใส่แป้งค่ะ เครื่องปรุงก็แล้วแต่ชอบค่ะ ป้าดาวใส่เครื่องปรุงแต่ป้าดาวมามักนะเจ้า ใส่ใส่แล้วก็อัน ผสมให้เข้ากัน ทอดเลย ถ้ามักไว้บางทีมันจะเค็มเจ้า ทอดอกไก่แบบนี้บ่ควรให้เค็มเจ้า เพราะว่ากำเดียวเกิดหาเอาไปกัดน้ำพริกอะเจ้า เกิดเอาไปกัดน้ำพริกน้ำจิ้มเอียกะ ถ้ามันเค็มมันบ่อร่อยมันก็ ทอดไก่ทอดไก่เจ้า ทอดอกไก่เนาะ ทอดแบบใดก็อร่อยทั้งนั้นเจ้า ทอดให้กรอบๆเหลืองๆ จะหู้จะได้ว่าจะได้มันจะสุก อันนี้คือหนังไก่เจ้า หนังไก่มันยังบ่เหลืองเลยเนาะ ดูหนังไก่นี่เจ้า เอาหนังไก่นี่ว่าเนาะ นี่แหละ แต่ป้าดาเอาใส่บ่ได้นะ ป้าดาบ่จะกิน ก็เดี๋ยวก็คงอันแทนป้าดาวอ่ะเป็นคนกินนะ ความเหลืองความกรอบแล้วแต่ชอบ ถ้าเขาหั่นชิ้นหนาหน่อยนะเจ้าหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะ มันกรอบนอกนุ่มในเจ้าอร่อยบ่ต้องไปใส่แป้งเจ้า ทอดเอากรอบๆแข็งๆก็ได้ถ้าไผ่เคี่ยวดีนะนะ อืม ถ้าคนสูงอายุก็ พอดีอะเจ้า บ่แข็งเกิน บ่นุ่มเกิน อืม เหมาะ ทำกันดูเจ้า ง่ายๆเนาะทอดอกไก่บ่ใส่แป้ง ผสมเครื่องปรุงก่อนเจ้าบ่ต้องไปหมัก ถ้าคนที่แบบบ่มีเวลานะนะ แต่ป้าดาวเวลามีก็ปะเลอะเนาะ แต่ป้าดาวบ่ชอบหมักเจ้า จะเป็นกับข้าวบางอย่างที่จะหมักนั่นนะ แต่ทอดทอดง่ายๆแบบนี้บ่ต้องหมักก็ได้ ใส่เครื่องปรุงแล้วก็ทอดทอดทอดเลย ง่าย ปั้นได้กินเจ้า นี่ละ เหลืองเหลืองเจ้าเหลืองจะได้เจ้าเหมาะขนาดเลย นี่ละเจ้าทอดไก่บ่ใส่แป้ง น่ากินกรอบนอกนุ่มใน ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ